สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้กระเบนฟิชชิ่งพาทุกท่านมาตกปลาที่บ่อตกปลาปาเกตนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันซิงนะครับค่าคันสองร้อยบาท ลงปลานิลไซโลไป หนึ่งร้อยห้าสิบโลนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูสถานการณ์ครับว่าเป็นยังไงครับผม
วันนี้ใช้คันเสือดำระยะ สามจุดหก นะครับ สายเมนก็ใช้ แฮนดิ้งสาหร่ายเบอร์สี่ สายชิ่งก็ แฮนดิ้งสาหร่ายเบอร์สี่เหมือนกันนะครับผม ก็ทุ่นนี้ก็ขึ้นไว้นานแล้วครับ ทุ่นก็หลิวเปอะวัดจังครับผม ตัวเบ็ดใช้แฮนดิ้งจะเกาะไรเงี้ยงเบอร์เก้านะครับ เบอร์เก้าแล้วก็เบอร์สิบสามนะครับ ขึ้นไว้สองชุดนะครับผม วิธีการตกก็ตกแบบรั้งขึ้นชุดแบบรั้งนะครับผม แต่ว่าผมจะ
ตอนนี้เหงื่อกลางไม่กินลง
รูดทุ่นขึ้นสูงห่างจากปลายคันสักสักศอกนะครับผม แล้วก็ใส่ทุ่นดอกเล็กนะครับเป็นทุ่นเรียกว่าทุ่นหลิวเปอะนะครับผม
ลีลานะ ไม่แน่นะไม่มีใครทำอาจจะกินดีก็ได้นะ นั่นแน่ แอบแอบ โบโบครับ
โอ้ยเสียวเสียวเสียว เสียวเหลือเกิน ตัวสามมาแล้วผมสวยๆไซโลครับ
โอ้ยตามผมทันแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
จานวัดเอาวัดเอา
ใช่ไหม
ครับ ตกแตะไม่เป็น พอดีปาก
คนก็น้อยนะน่าจะรัวๆนะวันนี้นะ
อืม
รอบบ่อไปเลย เฮ้ยทำไมเราวัดไม่โดน
เต็มปากครับ โบโบ
เออแฟนผมแล้วว่า ไม่น่าชวนมาเลยไม่น่าไม่น่าอะไรนะ ป้ายยาเลย
เนื้อหน้าสุ่มไฟเลย
ไม่น่าป้ายยามาเลย เออเบอร์เนาะ แหมโทรไปให้ลูกเอาหม้อออกจาก จากจากเตาเลยนะ เคสติดเคส
ได้ผลทันที
โอ้โหได้ผลทันทีเลยอ่ะ
ไม่ได้เอาไปใช้ได้นะ
อืม เจอพระนี่หักหลบเลยนะ
ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะ สวยๆครับผมตัวเสียบ วัดจังครับ ใช้ไม่ใช้ไม่ได้ปลาครับ
ไปแล้ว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 
ปลากินกุ้งนะครับ ปลากินกุ้งเด้อ
เกี่ยวเกี่ยว
ยันสิบเก้าอ่ะแล้วกูสิบเก้าอ่ะ
พวกใส่น้อยไปปะ ใส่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 น้อยไป ไม่ขึ้นปากอ่ะ
ก็บอกว่าตกปลากิน เปอะปลากินครับ
ใส่ใส่เข้าไปใส่ ใส่ใส่น้อยลง เร่ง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  เร่งเร่งเร่ง ไม่ทันเขา แต่พวกทำสูตรพังหมดแล้ว แต่ความเร่งวันนี้วันแล้วเนี่ย นะ มันโดนแน่
เปอะอ้วนทำเรื่อง สวยๆครับผมสุดยอดครับ
ผ่านลำไปอย่างเดียวเองนะพวก ปลาไม่เข้าเหยื่ออะไรมันก็ไม่กิน
จริงเหรอ อืม หนีมาหาผมหมดแล้วมั้ง
ต่อให้เกี่ยวกุ้งก็เหอะถ้าปลาไม่เข้าเหยื่อนะ
เหรอ
ก็ไม่กิน
อืม จะได้ของผมฮอตกว่า
ได้
ต้องจำสูตรนี้ไปละ
จอดขวางรูเขา มันกล้าปั๊บ
รู้ไหน
ก็ไม่รู้ เฮ้ย ฮอตอ่ะฮอตอ่ะ
บอกแล้วมันอยู่ที่เคล็ดลับ
ผมไม่ได้หลอกมาเลยนะ เมื่อกี้ยังว่าผมหลอกอยู่เลย
อยู่ที่เคล็ดลับ คุณเอาหม้อคาเตาหรือเปล่า
เออ
เอาถ้วยคาช้อนคานี่เปล่า
เต็มเต็มเลยนะผมอ่ะ
เออนอกจากแก้เคล็ดนี่ดียังเลยครับ
เดี๋ยวผมแก้เคสตัวหนึ่ง
สวยมากครับผมสุดยอด อืมได้แบบปิดปาก
เฮ้ย
ต่อลบต่อลบ โบโบ โบ สุดยอดครับ ฝนตกปลาจริงๆครับ สวยงามครับตัวนี้ ลอยครับผมจะโล
ใส่เหล้าปุ๋ย ปลาไม่กินเลย
ตายแล้วตายแล้ว
นะ ตัวตะอ้วนเลยวันเนี้ย ตัวตะตัวตะอ้วนเลย ขาดน้ำหน่อย นี่นี่นี่ มันก็ไม่ได้ใหญ่กลัวนะ แต่ก็กลัวแล้วมันไม่กินหรอก น้ำก็ปรับเรื่อยๆปรับสภาพน้ำ
โดนแล้วครับ สวยๆครับผมโบโบ้ ปลาวันนี้ก็ได้สิบสองตัวครับสิบสองตัวนะครับผมนี่นะครับ สวยๆไซส์โบโบ้เลยครับผมวันนี้ก็ปลากินแต่ช่วงเช้านะครับช่วงบ่ายมาเงียบเลยนะครับผม ทุ่นไม่ค่อยมีอาการครับ ก็ทำผลงานไปวันนี้ก็สิบสองตัวนะครับผม ก็ไซส์สวยๆเลยนะครับ วันนี้ก็ทุ่นหลิวเปิดวัดจังเหมือนเดิมนะครับผม ก็ตกทั้งปลากินและปลาเกี่ยวนะครับผม ก็ทำงานดีนะครับ
ฝากทุ่นหลิวเปิดวัดจังนะครับดอกละหกสิบบาทปลาเขี้ยวปลาข้าวเบาปลาละแวงปลาไม่กินเหยื่อช่วยได้นะครับ ทุ่นรั้งวัดจังทุ่นหมานอาการดีครับดอกละแปดสิบบาท ฝากนานาช่วยหนุนด้วยนะครับ นานาสนใจสั่งทุ่นติดต่อทางเฟซนะครับสมเจตของหอมครับ
สุดท้ายนี้ฝากทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้กระเบนฟิชชิ่งขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับสวัสดีครับ